โอเค พี่อดัมจะพูดไทย ให้น้องๆแปลเป็นอังกฤษนะ ใครตอบก่อนได้ก่อนนะฮะ ข้อละ ยี่สิบ บาท จริงๆ ข้อแรก ยี่สิบ บาท แล้วก็จะตอบเป็น สี่สิบ หนึ่งร้อย พร้อมหรือยังคำแรกคือกีตาร์
กีตาร์
โอ้โหถูกต้องครับ <laughs> ก็เป็นทับศัพท์นั่นแหละฮะ guitar แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราเน้นพยางค์หลังอะเป็น guitar แล้วต้องออกเสียงเป็นตัว T ทอทหาร เราพูดสิ guitar
Guitar.
เออ guitar
Guitar.
อ่าอย่างนี้เลยกีตาร์ด้วยครับ ข้อต่อไปครับ สี่สิบ บาทครับ ได้แก่คำว่า กุ้ง
สลิม สลิม
ฮะอ่ะเมื่อกี้ตอบว่าอะไรนะ มาถูกทางแล้ว you're on the right track มาถูกทางแล้วครับ เมื่อกี้เหมือนจะถูกนะ ว่าไงนะ อ่า shrimp อ่าเราพูดสิ
Shrimp.
shrimp
Shrimp.
เอาไปเลย โอเค สี่สิบ บาทกุ้งครับ ลองออกเสียงดูนะครับ shrimp แล้วมีเพอตอนท้ายเล็กน้อยฮะ shrimp ข้อต่อไปครับ หมวด หกสิบ บาทแล้วนะ นั่นก็คือคำว่า มังกร
มังกร dragon
โอ้ นี่ dragon นะ เราพูดสิ dragon
Mango Mango.
<laughs> ไม่พูดอะไร เราพูดตามไปเราครับ dragon
Dragon.
รับไปเลย หกสิบ บาท โอ้ dragon ไม่เราออกเสียงครับ ไม่ใช่ดากอนนะ เราออกเสียงว่าดอรอแอดราเราพูดสิ dra dra แล้วก็ gun dragon
Dragon.
เออ ชัดเป๊ะเวอร์จริงๆ เอาใหม่ dragon
Dragon.
อ่า อย่างนี้เลยครับ หมวด หนึ่งร้อย บาทมาแล้วครับทุกคนครับ แม่ หนึ่งร้อย บาทครับคำสุดท้ายได้แก่คำว่า เมื่อกี้มีมังกรนะ แล้วมีคำว่ากุ้ง แต่ถ้าเป็นกุ้งมังกร กุ้งมังกร ล็อบล็อบล็อบ
Lobster.
เออแต่ผมบอกใบ้ครับ ควรจะให้หรือเปล่าฮะ ผมว่าไม่ให้ขอโทษครับ <laughs> เพราะว่าเอาเอาอีกข้อหนึ่งฮะ แต่คำตอบที่ถูกต้องคือ lobster lobster เราพูดสิ lobster
Lobster.
lobster
Lobster.
อ่ะเราพูดสิ I love lobster
I love lobster.
ข้อต่อไปครับ หนึ่งร้อย บาทคือ ดาวอังคาร เสียงจิ้งหรีดก็มาครับคำว่าดาวล่ะ ดาว
Star.
star แล้วก็อังคาร
Star.
วันอังคารคือ
Tuesday.
Tuesday งั้นดาวอังคารคือ
Star Tuesday.
อ๋ออดัมอดัมหลอกขอขอโทษครับ ไม่ได้แปลว่าอย่างนั้นจริงๆครับ มันคือ M A R
M A R S.
S Mars Mars ถูกต้องครับ งั้นงั้นเปลี่ยนนะ เปลี่ยนครับ อีกข้อหนึ่งครับ นั่นก็คือคำว่า ฟ้าแลบ
Lightning.
ถูกต้องครับ lightning แล้วก็เน้นพยางค์ถูกต้องครับ lightning lightning ถ้าเรามี ing ท้ายคำเราไม่ได้เน้นอะนิ่ง lightning เราเน้นก่อนนะ lightning เราพูดสิ lightning
Lightning.
โอ้ ชัดเป๊ะเวอร์ราวกับว่าเป็นฝรั่งอ่ะเออจวดจวดยอดเยี่ยมกระเทียมดองตบมือให้น้องๆครับ โอ้โห ขอบคุณมากที่เล่นครับ เก่งมากเลยครับ สนุกไหม
นุก
Happy. Did you have fun? บอกว่า yes, I did.
Yes, I did.
เห็นไหมฮะฝรั่งเขาถามด้วยคำว่า did อ่า did you have fun? คุณได้สนุกไหม คุณตอบด้วย did ถามด้วย did ก็ตอบด้วย did. Did you have fun?
I don't know.
Yes, I did. เอาใหม่นะ Did you have fun?
Yes, I did.
อ่า Did you have fun?
Yes, I did.
โอเค ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ <laughs> เอาเงินคืนครับ ล้อเล่น <laughs> ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ฮะ ได้เท่าไหร่
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบเออเอางี้ เอางี้ เอางี้ เราให้น้องคนนี้อีกยี่สิบบาทครับสำหรับความมานะบากบั่นนะฮะ นี่ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ